เฮาสิบ่ได้เฮ็ดข้าวหลามขายแล้ววะพ่อตู้ <laughs> มาสงข้าวออก สวัสดีจ้า มื้อนี้สิมาเฮ็ดอันน่ะ มาเฮ็ดบั้งข้าวหลามกินพี่น้อง เพราะว่าได้อันน่ะกระบอกไม้ไผ่มา แบบง่ายๆ เนาะพี่น้องเนาะ เฮากะแช่ข้าวเหนียวจัก 1 กิโล เฮ็ดนิดนึงจ้ะ เฮ็ดจักหกบั้งบ่ หรือ 10 บั้งบ่ แล้วแต่บั้งน้อยบั้งใหญ่เนาะจ้ะ แล้วเฮาก็จะมีถั่วดำ ถั่วดำนี่เป็นถั่วดำกระป๋องพี่น้อง เพราะว่ามันเปื่อยแล้วเนาะ แต่เฮาจะบ่ใส่ถั่วดำเบิดทุกบั้ง เพราะว่าคนที่ไม่กินถั่วดำก็มี แล้วก็มะพร้าว แล้วก็น้ำตาลทราย แล้วก็ใส่เกลือนิดนึง แค่นั้นเองจ้ะ ล้างถั่วดำก่อน เทถั่วดำออกมาล้างดีๆ แล้วเฮาเอาไปต้มน้ำร้อน แล้วจั่งเอามาเทอีก ล้างอีกน้ำหนึ่งพี่น้อง มาต้มกะทิ ใส่น้ำตาลทราย เรื่องความหวานนี่แม่นเฮาชิมเอง มักหวานมักมันแบบใด ตามใจผู้เฮ็ดเลยพี่น้อง เสร็จแล้วเฮาก็ใส่เกลือนิดนึง ให้มันมีความหวาน ความมัน แล้วก็ความนัว ต้มให้น้ำตาลละลาย เข้าเป็นเนื้อเดียวกันดีกับกะทิ แล้วก็ปล่อยให้เย็น เลื่อยบั้งข้าวหลามจ้ะ เลื่อยบั้งข้าวหลาม โอเค ไปจ้ะ บ่ อันน่ะ อันป่องใหญ่แล้วบ่หั่นน่ะ โอเค เอาป่องใหญ่ๆ เนาะพี่น้องเนาะ เอาครึ่งโหลก่อนเด้อ พระเอก เอาครึ่งโหลก่อนจ้ะ ป๊าด สิได้ขายบ่เนาะบัดนี้พี่น้อง บั้งข้าวหลามนี่เนาะ เอาครึ่งโหลจ้ะ เอาครึ่งโหลก่อน จักหน่อยเตาอบสิบ่พอ <laughs> เตาปิ้ง เตาปิ้ง มาเตรียมส่วนข้าวที่ว่าเฮาสิใส่ถั่วดำ เฮาอยากใส่เผือกใส่มัน ใส่อะไรก็แล้วแต่ ใส่กล้วยไม่ได้ บ่เคยเห็นข้าวหลามใส่กล้วยเนาะพี่น้อง ไม่ได้จ้ะ ไม่ได้จ้ะ เคยเห็นแต่ข้าวหลามมันเผือกมันแล้วก็ถั่วดำเนาะจ้ะ เตรียมเรียบร้อยแล้ว เฮาก็จะไปเริ่มก่อกระบอกกันเลยบัดนี้ อุปกรณ์จ้ะ จะไปฮ่ายข้าวหลาม ฮ่ายข้าวหลามเด้อบัดนี้ พร้อมแล้วพี่น้อง เฮาก็มีกระดาษ กระดาษอันนี้แม่นกระดาษอัน เขาเอิ้นหยังเนาะ กระดาษแบบว่าอัน ที่แบบว่าอันเผาไฟไปในอันเตาหยังได้เนาะ เอาไว้ปิดปาก แล้วเฮาก็เตรียมอันกะทิใส่เหยือก แล้วก็ข้าวที่มีอันน่ะถั่วดำ แล้วก็ข้าวอันแบบอันบ่มีหยัง แบบข้าวนี่เฮ็ดให้มันสะเด็ดดีๆ แล้วเฮาก็จะมากรอกลงกระบอกไม้ไผ่ เอา เฮาก็ใช้อุปกรณ์ที่เฮามีหั้นแหละพี่น้อง ไม้ไผ่เฮาตัดมาแล้วเนาะ เฮาก็มากรอกข้าวลงไป กรอกไปประมาณเกินครึ่งนิดนึง กรอกไปแล้วก็เฮาก็ใส่กะทิ
พอ
มันก็ค่อยจูบลงไป เอากะทิลงพี่น้อง มันสิจูบลงไป ถ้าเฮาเห็นว่ายังมีที่ ยังมีอันนี้อีกอยู่ เฮาก็เทกะทิลงไปอีก ลงไป ให้มันน้ำท่วม ให้ท่วม ให้ท่วมข้าวเด้อพี่น้อง คันซั้นละข้าวบ่สุกเด้อ ใส่ในคุก่อน แล้วข้าวก็จะจูบน้ำกะทิลงไป ถ้าว่าน้ำกะทิบ่ลงไปแล้วแสดงว่าเต็มแล้วข้างล่าง ก็เฮ็ดไปจนข้าวเบิดพู้นละพี่น้อง ได้จักกระบอกกระบอกกะว่ากันใหม่ กะทิมันต้องบ่ล้นออกมาเด้อพี่น้อง แต่เฮาต้องกะเบิ่งเด้อนี่จ้ะ เฮาหยอดกะทิลงไปต้องให้น้ำกะทิหั่นจูบเข้าไปดีๆ เด้อจ้ะ เตรียมไฟละพี่น้อง จักหน่อยเผาข้าวหลาม ว้าว เริ่มแล้วเด้อบัดนี้พี่น้อง ใส่ผ้า เฮาต้องใส่ผ้าซุบน้ำ เช็ดเช็ดกระบอกไม้ไผ่ ให้กระบอกมันบ่ไหม้ไฟไว อันนี้เพิ่นบอกเทคนิคมา ดาก็ตามนั้นเลยพี่น้อง บ่เคยเฮ็ดข้าวหลามจักเทื่อเด้อนี่นะ ครั้งแรกในชีวิตนะจ๊ะ และอีกอย่างหนึ่งพี่น้อง ไอ้กระบอกไม้ไผ่นี่ อู้ย บ่ได้หากันง่ายๆ เด้พี่น้อง เมืองฝรั่งนี่นะ เห็นบ่พี่น้อง เมืองฝรั่งนี่เฮาเฮ็ดได้ทุกอย่างเลยพี่น้อง นี่ ดัดแปลงอันเตาผิง มาเฮ็ดอันน่ะเตาข้าวหลาม เฮากะเผาไปแล้วกะซุบน้ำกระบอกมันไปเรื่อยๆ พี่น้อง ให้ข้าวมันหอมๆ แล้วกะว่าสิเว้าว่าจั่งใดเนาะ รอให้อันกระบอกมันออกเป็นสีแหมๆ เหลืองๆ แล้วเฮากะมา ก็ถือว่าประมาณครึ่งชั่วโมง 45 นาทีก็ได้ละ เบิ่งออมบิยองส์นะ ออมบิยองส์ปิ้งข้าวหลามนะ เบิ่งออมบิยองส์เพิ่น บรรยากาศปิ้งข้าวหลาม ใกล้จะสุกแล้วพี่น้อง ใกล้แล้ว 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 สุกแล้วนะพี่น้อง สุกแล้ว พุ้นน่ะ พร้าอีโต้นี่เด้อพี่น้อง พร้าอีโต้นี่เอามาแต่บ้านเฮา ได้ 40 กว่าปีแล้วได้พร้าอีโต้อันนี้ สุกเรียบร้อยแล้ว เฮาก็สิเอาไปอันน่ะ ปอกอันดำมันออก ขาวงามแล้วเด้บัดนี้นะ ขาวงามแล้ว แต่ว่าติ้วมันหั่นบ่คือไม้ไผ่บ้านเฮาเนาะ บางหนึ่งเฮาถลอกออกมาอันหนึ่งอะ ใส่ หั่นเด้ มันก็ได้ละเด้เนี่ย โอ้ย เออ นั่นไง ได้ เป็นยังไงคะ ผลงานครั้งแรก ทำข้าวหลามที่ Paris พี่น้อง ฝากเลยนะคะ ฝากถึงญาติๆ ของไอดาอยู่สิงห์บุรี สิงห์บุรีมีเทคนิคหยัง คอมเมนต์มาบอกไอดาอีกเนี่ยเด้อ ดาก็แบบเดาๆ ไปนิดๆ แล้วก็ฟังอันน่ะคำอธิบายหน่อยๆ แล้วก็มาอันน่ะดัดแปลงตามสไตล์ของเจ้าของ แต่ว่าซิมแล้วมันก็ถือว่าใช้ได้ ดูพี่น้องความมันของกะทิ กะทินี่ อื้อหือ พี่น้องถึงใจ ตัวนี้เพิ่นบอกให้ปิ้งแหมๆ เพิ่นมักแหม เพิ่นมักให้มันหอมแบบใหม่ๆ หน่อยหนึ่งก็มี ตีบ่อนป่องมันจ้ะ ตีบ่อนป่องแล้วมันจั่งลอกง่าย ไหนดูซิ ตัวนี้มันอยากไหม้เนาะปะ หน้าตาบั้งข้าวหลามเฮาก็เป็นแบบนี้พี่น้อง เห็นไหมคะ ก็มีติ้วไม้ไผ่อยู่ ลางหลอดก็คือบ่เห็นติ้วมัน ชิมแล้วพี่น้อง รสชาติ อุ้ย มัน นัว หวาน กลมกล่อม กับกาแฟร้อนๆ ชาร้อนๆ บั้งข้าวหลามเฮ็ดเองเด้อพี่น้องเด้อ เสร็จแล้วเฮาก็จะไปชิมกันจ้ะพี่น้อง กาแฟก็หอมๆ พร้อมแล้วจ้ะพี่น้อง มา มา มาชิมนำกันจ้ะ กราบขอบพระคุณทุกการติดตามทุกกำลังใจ พบกันใหม่พี่น้อง สวัสดีจ้า